สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 10 เดือน 3 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางนิเคอิเช้าvip กับนิเคอิบ่าย VIP นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลนิเคอิเช้าvip นะครับ ผลออก 252 ขออภัยครับ 52848 นะครับ 52848 ก็ถือว่าจุดเด่นของผมมาเลข 5 กับเลข 2 เนาะแต่ว่ามันไปอยู่ในตำแหน่งที่ เรียกว่าอะไร ตำแหน่งหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ มันไม่มีเลข 8 เนาะ นะครับเลข 8 มาอยู่นี่นะครับ 5 กับ 8 เลขเด่นมาด้วยกัน ก็ถือว่าแนวทางนะครับก็เข้า 5 วิ่งลูดเนาะตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับเข้าที่เลข 5ครับก็ไปกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิบ่าย VIP นะครับ บ่าย VIP นะครับออก 29308 นะครับ 29308 จุดวินก็ถือว่าเข้านะครับ แต่ผมจะไม่ได้จับให้เนาะจับ 1 กับ 2 นะครับ ส่วน 8 นะครับก็เข้าตัวนี้วิ่งโลดนะครับ ตัวเจาะเจาะไม่เข้าเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เจาะ 3 ตัวนะครับ ก็คือไม่ได้เจาะ 80 81 82 นะครับ แต่ว่าผมจับเหมือนเดิมแต่ก่อนก็มีโอกาสเข้าเนาะนะครับ พอผมจับถ้าผมจับไล่ไงครับ 78 70 71 72 ถ้าเน้นให้ 8 ก็เป็น 80 81 82 นะครับ แต่วันนี้ผมเลือกจับให้นะครับ แล้วก็มาดูชุดวินพิเศษเนาะก็สามารถเอาไปใช้ได้ทั้ง4แนวทางนะครับทั้งนิเคเช้า V นิเคเช้าปก นิเคบ่าย V แล้วก็บ่ายปกนะครับก็สามารถเอาไปวิ่งไป เอาไปวินนะครับขอไปครับเอาไปวินได้ทั้ง4แนวทางนะครับ ก็ถือว่าแนวทางชุดวินก็เข้าเนาะใครวิน3ตัวตอนเช้าเข้านะครับ528นะครับ582เข้าตัวกลับเนาะ ส่วน2ตัวเข้า2เข้า28เหมือนกันแล้วก็เข้า82เหมือนกันตัวกลับนะครับ ก็จะเป็น เข้า3ตัวกลับเนาะก็จะเป็น582นะครับชุดวิน กับ82ก็จะได้ชุดนี้นะครับ วินสีแดง ครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ เข้าที่80เนาะนะครับเข้า80เข้าตัวกลับเหมือนกัน นะครับ ส่วน ผลของปกผมไม่ได้เช็คนะครับไม่ได้เช็ค ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับวันที่ 11นะครับวันที่11กับแนวทางนิเคอิเช้า VIP กับนิเคอิบ่าย VIP เนาะ วันที่11นะครับ2568กับ นิเคอิเช้า VIP นะครับ แล้วก็ นิเคอิบ่าย VIP ก็เหมือนเดิมนะครับ2แนวทาง เรามาดูตอนเช้าก่อนนะครับเช้า VIP เช้า VIP วันนี้นะครับ วันนี้ขออนุญาตจับเต็มเลยเนาะนะครับจับเต็มเลย ชุดวิน2 3 5 6 7นะครับ2 3 5 6 7 นะครับ2 3 5 6 7ก็เน้นในที่เลข3นะครับเลขเด่น มันได้2กับ3จับชุดเดียวเนาะนะครับส่วนที่เหลือท่านก็จับเอาเองนะครับก็จับในชุดวินแหละนะครับ ส่วนผมเน้นในที่3ก็เป็น ท่านจะจับ3 2 3 5 3 6 3 7ก็ได้นะครับหรือท่านชอบเลข2ก็2 3 2 5 2 6 2 7นะครับมันก็จะได้6ชุดนะครับ <coughs> รวมเลขเด่น มาด้วยกันก็จะเป็น7เนาะนะครับ7ไม่รวมตัวประกบมาด้วยกันอีกนะครับคือเอาเฉพาะเลขเด่นเน้นๆนะครับ ถ้าจับทั้งหมดมันจะได้10ชุดนะครับจับในชุดวิน จับไปที่3นะครับก็จะเป็น35 36 37ครับ35 36 37นะครับ ส่วน3ตัวจับให้2ชุดนะครับก็จะเป็น937กับ973แล้วก็8 3 7นะครับก็มีแค่นี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้า VIP นะครับ ถามว่าวันนี้ผมชอบ3ตัวผมจัดให้ชุดนี้เนาะ นะครับ ท่านก็จะจับไล่ก็ได้นะครับ37 35 36 37นะ935 936 937แต่จะเล่น3ตัวนะครับ ถามว่าวันนี้ผมเน้นในจุดไหน วันนี้ผมเน้นในที่37นะครับ ครับ ผมเน้นในที่37เนาะ กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับ บ่าย VIP ผมให้ที่40 9 5 6 เลขเด่น ก็ได้เลข4กับเลข0กับเลขเด่นได้4กับ0ก็เน้นในที่เลข0นะครับ จับไล่เลยนะครับ09 05 06 09 05 06นะครับ ส่วน3ตัว จับไปที่905 906 ใครชอบเลข4จับที่เลข4นะครับจะเป็น40 49 45 46นะครับ ถามว่าตัวไหน ผมชอบชุดไหนวันนี้ผมชอบ05กับ06เนาะ ตัวไหนดี05กับ06แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเน้นในที่05นะครับ3ตัวก็ชุดนี้นะครับ ติด05กลับมาดู ชุดวินพิเศษนะครับวินพิเศษก็เอาเลขเด่นมารวมกันทั้ง นะครับบางทีให้ตอนเช้าออกบ่ายให้บ่ายออกเช้านะครับ ก็เลยจับชุดวินพิเศษให้เนาะ เลขเด่นก็23นะครับ40ส่วนเลขกำลังวันวันอังคารเนาะวันอังคารก็3กับ9 3มีแล้วนะครับ เอามาเลข9ตัวเดียว ส่วนเลขสูตรกำลังวันได้3กับ4ซึ่ง3กับ4มันติดอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ คือเป็นเลขสูตรกำลังวันนะครับ ก็ตามนี้นะครับ สีแดงนะครับก็สามารถเอาไปวินได้ทั้ง 4 แนวทางนะครับ นิเคเช้า V แล้วก็เช้าปกบ่าย V บ่ายปกนะครับ ก็ไปวินได้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับ ก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ 11 เดือน 3 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันเนาะนะครับ ใครชอบเลขบางทีตัวที่ผมเน้นนะครับ มันอาจจะไม่มานะครับ มาตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็ได้นะครับ เพราะว่า 2 ตัวผมคัดมาแล้วนะครับ มันก็มีโอกาสมาทั้ง 2 ตัว แต่การที่ผมเน้นให้ก็คือยกระดับการลงทุนเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าท่านไม่ตามผมก็ได้นะครับ ก็เอาตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับ มากกว่าตัวที่ผมเน้นก็ได้ หรือจะเอาตัวที่ผมเน้นมากกว่าตัวที่ไม่ได้เน้นก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ท่านนำไปใช้เนาะนะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ